สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อยู่ช่วงฝั่งนี้คือเขาเรียกว่าสะพานเกียกกาย ย่านบางพลัดฝั่งธนบุรี ข้ามไปฝั่งกระนู้นก็คือ บางขุนนนท์จ้า เรือขนส่งสินค้าก็ต้องลอดสะพานนี้อีกหนึ่งสะพานต่อหม้อใหญ่กลางสะพานเลย นะฮะ เห็นเรือลำยาวขนส่งสินค้านะคะ สะพานใหม่จ้ากำลังสร้างอยู่ใกล้กับอาคารรัฐสภานี่ อาคารรัฐสภา บางขุนนนท์เนาะบางลำพูแถวนั้นนะคะ มีเรือเล็กเรือน้อย แม่น้ำเจ้าพระยา เจ้าพระยา ตรงนี้เราจะมองเห็นไปที่ใบหยกด้วยหนุนใบหยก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 อยู่ตรงนู้น เนาะเมืองหลวงก็จะเป็นประมาณนี้แหละเนาะหมอกควัน ฝุ่นรถนู่นนี่นั่นนะ มามองมุมสูงนะคะกำลังสร้าง รู้สึกจะ น่าจะเกือบ2 ปีแล้วนะเท่าที่จะจำได้ สะพานเนี้ยสะพานเกียกกายก็จะใช้ชื่อสะพานเกียกกายหรือเปล่ารู้เนาะ มาอีกหนึ่งสะพานแล้ว ลดการจราจรลงได้หรือเปล่า รถก็ยิ่งเยอะขึ้นทุกวันทุกวันเนาะกทม กรุงเทพมหานคร แม่น้ำเจ้าพระยา ให้ความร่มเย็นเหมือนดังเป็นเส้นเลือดน้องพี่ ให้ความสุขทั้งพระอิผู้ดี เป็นมหานาทีเป็นมหานามใจ เรือนั่นมุ่งหน้าไปทางปทุมธานีนะคะพี่น้อง สะพานเกียกกายข้ามไปบางขุนนนท์นนนนนสู้ๆทุกคนนะคะส่งกำลังใจให้กับทุกอาชีพนะ
ยังดี
สายน้ำยังคง แล่นไปเรือก็ใช้การ ขนส่งการจราจรทางน้ำกันต่อ ไปจ้ะ จ้ะ นี่ฝั่งขวานี่มุ่งหน้าไปสะพานพระราม8ประมาณ นะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก love นะ ติดตามชมกันคลิปต่อๆไปนะดูว่าย่าจะไปเที่ยวไหนอีก <laughs> love love ทุกคนทุกกำลังใจค่ะขอบคุณขอบคุณทุกอาชีพทุกสาขานะพาหนะทางน้ำค่ะวันนี้ทางน้ำจ้า bye bye everyone ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย นะคะ สู้กันต่อไปในชีวิตในแต่ละวันแต่ละวัน <laughs> จะถ่ายถึงสะพานพระราม8ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงมุมนี้เป็นมุมตึกตึกอื่นก็มาบังกันต่อ เนาะเป็นเวิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงนี้น่าจะกว้างอยู่นะ ไปแล้วเรือน้อยเรือน้อยลอยไปแล้ว ล่องเรือไปไปไปขอให้มีความสุขทุกคนทุกคน love you love you.
Bye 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 เจอกันใหม่นะคะ